สวัสดีค่ะ พบกับคุณแม่น้องข้าว Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก วันนี้มากับเสียงแบบนี้เลยนะคะ เดี้ยงจ้า คุณแม่น้องข้าวเดี้ยงหลังจากกลับมาจากโคเปนเฮาส์นะคะ ก็เราเจอกันในวันศุกร์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมค่ะ นำดอกไม้สวยๆ ดอกคลิมาติสมาฝากนะคะ คลิมาติสสายพันธุ์นี้เขาเรียกว่า Climatis Montana ค่ะ ก็จะมีสีขาวชมพูแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมแล้วก็ปลูกง่ายค่ะ หาที่ให้เขาไต่ขึ้นไปแบบนี้นะคะ เขาจะชอบขึ้นกับเนี่ยค่ะ ริมรั้วหรือว่าข้างฝาแบบนี้นะคะ Mursten เนี่ยก็คือแบบผนังที่ก่อด้วยอิฐแบบนี้ค่ะ เขาก็จะให้ดอกในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ แต่ที่อื่นก็อาจจะให้ดอกทั้งปี คุณแม่น้องข้าวก็ไม่ทราบค่ะ มีกลิ่นหอมนะคะ ช่วงนี้แมลงก็กำลังจะออกมาค่ะ ผึ้งจะเริ่มออกมานะคะ ผึ้งตัวใหญ่ๆ ที่เป็นผึ้งผสมสายพันธุ์นะคะ เขาจะชอบมากๆ เลย ปลูกไว้หน้าบ้าน ซุ้มหน้าบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ เปิดออกมาก็จะมีกลิ่นหอมค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะมารับชมนะคะ ช่วงนี้กินยาแล้วก็นอน กินยาแล้วก็นอน เดี้ยงมาหลายวันแล้วจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ ที่มารับชมคลิปคุณแม่น้องข้าวนะคะ เห็นอยู่ว่าพี่ๆ น้องๆ เข้ามาค่ะ ก็ไม่สามารถไปเยี่ยมได้ทันท่วงเวลานะคะ ใกล้จะสอบแล้วค่ะ ยังไม่ได้สอบปลายเดือนนะคะ ขอครูเลื่อนไปค่ะ ดูเสียงสิคะ เดี้ยงจริงๆ เลยจ้า คือแบบทั้งเจ็บคอ ทั้งไอ มีเสมหะมาทุกรูปแบบเลยนะคะ แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นโรควีวับที่กำลังเป็น กำลังยอดฮิตกันอยู่นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ